วิธีประกอบลู่วิ่งรุ่น A1 จากร้าน Homefittools ขั้นตอนแรกนำคัตเตอร์มาตัดสายรัดกล่องออก หลังจากนั้นเปิดฝากล่องแล้วนำลู่วิ่งออกจากกล่อง อุปกรณ์ภายในกล่องมีดังนี้ ขั้นตอนแรกยกตัวเสาเครื่องขึ้นมาแล้วเตรียมน็อตเพื่อยึดกับฐานน็อตด้านข้างใช้เบอร์ สี่สิบสอง และน็อตด้านหน้าใช้เบอร์ ยี่สิบสอง เริ่มจากไขน็อตด้านข้างก่อนโดยใช้น็อตเบอร์ สี่สิบสอง ขันยังไม่ต้องแน่น แล้วค่อยมาขันน็อตด้านหน้าโดยใช้น็อตเบอร์ ยี่สิบสอง ทั้งสองตัว แล้วทำอีกฝั่งเหมือนกัน เมื่อไขน็อตครบแล้วให้ไขน็อตทุกจุดให้แน่น จากนั้นพลิกหน้าจอขึ้น แล้วใส่น็อตเบอร์ ยี่สิบห้า เข้าจากทางด้านหน้า ใช้ไขควงขันให้แน่น ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง เตรียมติดตั้งเฟรมกันกระแทก ไขน็อตออกจากฐานตัวเครื่องด้านข้าง จากนั้นนำเฟรมกันกระแทกติดตั้งเข้าไป สังเกตรูน็อตจะตรงกับน็อตที่ไขออกมา ใส่น็อตกลับเข้าไป ไขน็อตให้แน่น แล้วทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง ลองขยับตัวเครื่อง ถ้ามีอาการโยกเยก เพราะพื้นไม่เท่ากัน ให้สังเกตใต้ฐานตัวเครื่อง จะมีตัวปรับระดับความสูงต่ำ ให้ปรับระดับจนกว่าเครื่องจะแน่น เมื่อปรับระดับลู่วิ่งเสร็จแล้ว ให้เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ และ Safety Key แล้วทดสอบเดินหรือวิ่งบนลู่วิ่งก่อนใช้งานจริง ลู่วิ่งสามารถปรับระดับได้ โดยระดับที่ติดตั้งมาจะเป็นระดับความชันระดับ สาม ให้ดึงสลักออกแล้วปรับความชันเป็นระดับปกติ แค่นี้ลู่วิ่ง A หนึ่ง ก็พร้อมใช้งานได้ในทันที หากลูกค้ามีปัญหาในการประกอบหรือสินค้ามีปัญหา สามารถโทรสอบถามแอดมินได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง สามารถทดลองสินค้าจริงได้ที่หน้าร้าน เปิดให้บริการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม